อ๋ออ่าได้ได้ อือหือ อาเชิญครับเชิญครับ นะ ศรัทธาสาธุชนคนใจบุญนะ ที่ได้สละน้ำใจมาร่วมงานนะครับในครั้งนี้ เออมีด้วยกันหลายคนเลยทีเดียวนะ
คุณย่า ก็เฝ้าเลี้ยง ถนอมเลี้ยงกล่อมเกลี้ยง คุณแม่ก็เฝ้าดูแล วันนี้ พระคุณของปู่ คุณปู่ทองอาบ ท่านได้จากเราไป ขอเชิญดวงวิญญาณของคุณปู่ทองอาบนินพันธ์ มาช่วยกันกล่อมหลานในครั้งนี้ มาช่วยกันกล่อมหลานยา แม่จ๋าปู่จ๋า ปู่ย่ารักลูกผูกดังดวงใจ วันนี้ปู่มาจากไป น้ำตาหนักไหล ลงบนใบหน้า หลานหิวปู่อดแม่ ลูกอิ่มแม่ยิ้มกายา ลูกชั่ว ลูกเลวลูกดีอ้อมกอดแม่นี้พร้อมที่อภัย ตอนเจ้ายังเล็ก แม่เฝ้าแกว่งไว้ เปล ร้องโอ ละเอกล่อมลูกให้นอนสบาย ลำบากยากจนเลี้ยงลูกอดทนถึงจนเลี้ยงได้ รักเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ รักเราทุกวินาที รักเราไม่เคยเสื่อมคลาย แม้บางครั้งแม่ต้องห่างไกลเพราะทำงาน ชีวิตของแม่ไม่ยอมเป็นขี้ข้า ชีวิตของย่า เฝ้าเลี้ยงถนอมเลี้ยงมายอมเป็นทุกสิ่งอย่าง นะครับวันพรุ่งนี้แล้วจะเป็นวันที่เจ้าได้ห่มผ้าเหลืองเปลื้องทุกข์ เอาความทุกข์ความยากความลำบากที่แม่เคยมี ไปยังฝากฝั่งพระนิพพานตามที่แม่นั้นหวังไว้ ชีวิตบางทีชีวิตของแม่ก็ล้มลุกคลุกคลาน แม่ทนถึงจะจนแม่ทนลำบากมาทุกสิ่ง บางครั้ง เมื่อทำไม่ได้ดังใจเจ้าเจ้าก็มีการ หงุดหงิด ดื้อ ยอมถวายชีพให้กับหลานชายไม่หลีกหนี แม่ชวีวัน ทั้งคุณย่าและยอง ท่านไม่หมดมองเลี้ยงมา ตามใจนักรักหลาน บูชา เคยกอดเคยหุงเคยหาข้าวนี้ เมของเจ้า ย่าเคยหอมเช้าเย็น ขาดประการเนตเป็นต้นว่าไตรจีวรนั้นวิเศษโสสะอาดบานเตอตลบแต่งยามกำมะหยี่สีแดงโสสะอาดเอกคราตวรทั้งเสืออ่อนมอนอินทรปัตอินลวิชนี ทั้งคนที่ทั้งกระโถนมีดกรทั้งใส่ชาจอกน้อย สากากองเข็มเครื่องกองน้าธรรมกระดกเป็นจรงทุกสิ่งสักบรรจง ให้ชายเชิดเชิญพระขวัญเจ้าเอ๋ย หรือเจ็ดวันก็ได้ นะครับต่อจากนั้นแล้วให้คุณแม่น่ะ นำยอดขวัญนี้ไปลอยฝากพระแม่คงคาไป แต่ขอพระแม่คงคานั้นอย่าได้เป็นน้ำนิ่งจงเป็นน้ำไหลเช่นแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับลอยไปเลยนะครับแล้วก็บอกว่า ขอให้ ลอยทุกโศกโรคภัยทั้งหลายจงลอยไป ขอแต่ความมั่งมีความร่ำรวยจงบังเกิดประมาณนี้นะครับ